สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ มาที่ร้านอาหารบ้านเล่าเรื่องเมืองสมุนไพรปราจีนบุรีนะคะ ที่นี่เปิดปิดทุกวันจันทร์นะคะ กำแพงน่ารักจังเลย วันนี้เรามาเป็นวันศุกร์ อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบสาม องศา ช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ที่นี่ก็ ต้องเปลี่ยน รองเท้าก่อนขึ้นไปข้างบนนะคะ ก่อนอื่นเราต้อง เปลี่ยนรองเท้าขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เราอยู่ในบ้านเล่าเรื่องแล้ว
อุณหภูมิของร่างกายอยู่ในเกณฑ์ปกติ
น่าสนใจนะ นี่เมนูนะคะ
มามาชิมกัน มาชิมกัน
ก็สั่ง
สั่งสั่งชุดเมนูแล้วสั่งเพิ่มได้ไหม
ได้ เอามันยังไม่ได้
เรากินอร่อยอร่อยนะ อยากดีใจ ไหนพระอาทิตย์ถึงแล้ว จะมั่งเหรอจะรู้ว่าหอม
ใหญ่
อุ้มไหมอุ้มแล้วปวดตรงนี้เลย
อืม ราดหน้าอัญชันน่าทานมาก มีน้ำพริกอ่อง ไข่เจียวสมุนไพร
ปริมาณ
มีบอกวิธีทำด้วยนะคะ
หน้าอร่อยไงที่ว่า
หูเสือ
อ๋อเรียกมาม่า
ฉบับซอก ฉบับซอก ไข่พระอาทิตย์ แกงส้มผักพื้นบ้าน ไก่ทอดขมิ้น ข้าวอบธัญพืช
ราดหน้ามันเป็นเส้นมันนุ่มมากเลย
เทมปุระเบรดครุฑ
ราดหน้าทะเล
ประเภทอาหารจานเดียว
โอ้โอ้ขาเจ็บเจ็บเจ็บ
จานเดียว ประเภทอาหารเส้น
น้ำอะไร
ยำ
เฟิร์นมาสั่งน้ำให้เขา
สามทหารเสือโซดาเนี่ย
สลัด มังสวิรัติ เมนูหวาน
โอ้ดูสะอื้น
เด็ดสดก็คือเมนูเล่มนี้นะคะ
งัดไปใน
มาชิมกันนะคะ
จะไปไกลๆตัวเล็ก
อาหารจาก
คว้าเร็วด้วย
กัญชา
ตาเสียตาเลย เล่นกันกัน นี่ได้กินนะ ไปห่างๆ อุ้ยเลย ขายส้มตำเลยค่ะ เอางั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาล้างให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์นจัดการ
นี่เราสั่งพิซซ่าอารมณ์ดี ขนมปังคิกคัก เทมปุระแปะอิน ต้มแซ่บสดเพลิน ผัดกระเพราสุขใจ ไข่เจียวมีกัน
ขาไปติดอยู่ในเก้าอี้อะมันถึงจะร้องไห้ร้องห่มนี่ไง
เทมปุระอันนี้ชุดเล็กนะคะ เมื่อกี้เราสั่งชุดใหญ่
กินอะไรนั่งนี้
ต่อไปตรงนี้เมนูฝั่งนี้ก็จะมี ขนมปังคิกคักนี่ ผัดกะเพรา ที่เราสั่งก็เมนูทั้งหมดตรงนี้พอดี
น้ำเหรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
แล้วก็มีพิซซ่า เทมปุระ ชาไทย
เอาแป๊บเดียวขนตาเปียกเลย
อืม
ยายเช็ดมือกันยายเช็ดมือ เอากะเพรา เขาบอกเขาบอกบอกบอกไม่เผ็ดอยู่ มามาไหมหนูมามามา
สามเกลอ นี่นะคะ
อันนี้สามดอกไม้ค่ะ
สามดอกไม้ของคุณยาย
สามทหารเสือทางนี้อันนี้สามทหาร
สามทหารเสือ อัญชันมะนาวอันนี้อย่างอย่างดื่มได้ค่ะ
สามทหารเสือ ทุกแก้วต้องคนก่อนดื่มนะคะ ต้องคนก่อน
อ่า
ได้เอ๋อร่อยไหมคะ
มัมมัม
นี่งานราดหน้า
ราดหน้ามาค่ะ
อะไรนะคะ ที่เขาอาจารย์ไหน อาจารย์บอกในนี้ค่ะซุป
นี่ราดหน้านะคะ
อาจารย์ลองซุปมันเก่ง
อัญชัน ขนมปังอืม
เขาทำเส้นน่ารักนะ เส้นก๋วยเตี๋ยว
อ่ามันมันมัน ขนมปัง
ไปกินนู่นกินน้ำนู่นเขาบอกให้กินน้ำนู่น เปิดดูอย่างมอง
เฉาก๊วยนมสด
ใส่สมุนไพร
นี่ของแม่ก็เหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ตรงนี้เป็นด้านหลังของทางร้านนะคะ ก็จะมีลานกว้าง เห็นแม่น้ำ แล้วก็สุขาอยู่ทางนี้ ที่นี่มีการแยกพลาสติกกับขยะทั่วไปด้วยนะคะ
ถือเคยก่อน ไม่ห้องน้ำ
น่ารักมาก
ลอง
บ๊ายบายกันแล้วครับทีนี้ ไม่ร้องแล้ว
ไม่ล้างแล้วใช่ไหมคะ
บ๊ายบายแล้ว
ชิ้นเท่าไหร่คะ
สามสิบบาท
แล้วคุกกี้เหรอ
คุกกี้
เคยจับคุกกี้เหรอ
ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แวะซื้อ คุกกี้น้องกันนะคะ จะเอาไปฝากเพื่อนๆแล้วก็
ผมเท่าไหร่ ผมหกสิบ
มาจ้า โหสองข้างทาง
สีอะไรอะกล้วยทอดหรือว่าอะไร
ไม่รู้
เต็มไปด้วยต้นไม้ชุมชนสมุนไพรบ้านดง
อุ้ย ไม่ครับปลูกต้นไม้ขายแล้ว
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
หลังจากที่ทานข้าวแล้วเราก็แวะมาดู ไม้สวนไม้ประดับกันนะคะ นี่นะคะ เข้ามา ตลอดข้างทางทั้งสองฝั่งก็เต็มไปด้วยขายต้นไม้
ต้นนี้ต้นสวยเนี่ย
ได้แล้วหนึ่งต้น ม่วงเทพรัตน์
ดอกไม้ประจำประจำพระเทพแหละ
สวยมาก
แม่ค้าไม่ได้ ร้อยหกสิบได้อยู่
ต้นนี้สวยมากเลยอ่ะ
สวยมีได้เลย
ชื่ออะไรนะคะ
เวอร์บีน่า
เวอร์บีน่า
แล้วมันทนชอบแดดแดดต้องรดน้ำ
รดน้ำวันละครั้งเหรอ
สองครั้งครั้งสองครั้งเลย
สองครั้ง
ปีนึงออกสองครั้งอะ
ค่ะ ออกตลอดเลยค่ะ เอากี่ต้นนะ
เอาต้นนี้เหรอ
เดี๋ยวห่อให้
คืน
นี่สวย
หนูอุ้มได้
ต้นนี้อีก
เดี๋ยวมันไม่หนัก
ตัวเดียวกันค่ะ
ต้นนี้ ก็สวยน่ารัก
อยากเดี๋ยวไปขายที่บ้าน
อืม สวยมาก
มีแล้วก็ถาม
อ๋อ นี่ก็สวย ร้อยเจ็ดสิบบาท ระหว่างทางนะคะ นอกจากไปชมไม้ดอกไม้ประดับแล้วก็ยังมีมัน มันม่วงจ้า โอ้โห ฟักทองลูกใหญ่มาก โอ้ สิบโลเจ็ด หนักมากเลย สิบโล เก้าโล ฟักแฟงก็มีนะจ๊ะ เผือกก็มีนะจ๊ะ กล้วยหอมก็มีนะจ๊ะ